ดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้หญิงทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์ Harmony Maternity Care ค่ะ ซีรีส์ที่จะพาคุณไปทำความเข้าใจและดูแลตัวเองตลอดช่วงเวลาสำคัญของการเป็นคุณแม่ ด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยแบบองค์รวม ใน อี พี แรกนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่น่าติดตามมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือการเตรียมพร้อมก่อนตั้งครรภ์ด้วยศาสตร์แห่งสมดุล ซึ่งเป็นเรื่องที่คุณผู้หญิงที่กำลังวางแผนจะมีน้องหลายคนอาจมีคำถามมากมายในใจ ซึ่งก่อนอื่นนะคะ ก็ขอให้คุณหมอค่ะ ช่วยแนะนำตัวก่อนได้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจิดาภาอับสุวรรณนะคะ เป็นแพทย์แผนไทยปฏิบัติการดูแลด้านผดุงครรภ์ไทยและการใช้สมุนไพรไทยค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ อยากจะถามคุณหมอค่ะว่าศาสตร์การแพทย์แผนไทยค่ะ คืออะไรคะ
ศาสตร์การแพทย์แผนไทยนะคะ คือระบบการแพทย์แผนไทยที่มีรากฐานจากภูมิปัญญาพื้นบ้านของไทยค่ะ ที่สืบทอดมานาน โดยอาศัยความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์ และก็สิ่งแวดล้อมในการดูแลสุขภาพค่ะ การรักษาโรค การฟื้นฟูร่างกายนะคะ โดยอาศัยหลักธรรมชาติค่ะ ก็คือธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟค่ะ ซึ่งถ้าธาตุทั้งสี่เหล่านี้นะคะ เกิดการขาดสมดุลก็จะเกิดอาการเจ็บป่วยได้ค่ะ
ทำไมบางคนตั้งครรภ์ง่าย ส่วนบางคนตั้งครรภ์ยากคะ สาเหตุคืออะไร
ก็ให้เปรียบเสมือนเนี่ยค่ะ ก็คือเปรียบเสมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง ถ้าเกิดว่าในที่เราจะปลูกเมล็ดเนี่ย ดินดี น้ำดี แสงแดดดี เมล็ดพันธุ์ที่จะงอกเงยออกมาค่ะ มันก็จะดีตามไปด้วย แต่ถ้าให้เปรียบอีกแบบหนึ่งว่า ถ้าเราจะปลูกเมล็ดอะไรแล้ว ตรงนั้นดินแห้ง น้ำขัง อยู่ในที่ร้อนจัดมากๆ เมล็ดพันธุ์ที่เติบโตออกมา มันก็จะดูไม่สมบูรณ์หรือเติบโตไม่ได้ค่ะ ก็เปรียบเสมือนกันว่าถ้าผู้หญิงหนึ่งคนนะคะ พฤติกรรมของเขาก็คือกินอาหารดี ดื่มน้ำเพียงพอ นอนหลับพักผ่อน ออกกำลังกายดี ก็จะส่งผลต่อฮอร์โมนในร่างกาย อวัยวะในร่างกาย ทำให้การเจริญพันธุ์ของเราดีขึ้นไปด้วยค่ะ แต่ถ้าบางคนกินน้ำน้อย กินอาหารไม่เป็นเวลา ขับถ่ายไม่เป็นปกติ ก็จะส่งผลต่อฮอร์โมนในร่างกาย ทำให้การที่เราจะตั้งครรภ์ก็อาจจะเป็นไปได้ยากค่ะ
ก็เปรียบเสมือนว่าการที่เราจะตั้งครรภ์ง่ายหรือตั้งครรภ์ยากเหมือนกับการปลูกต้นไม้ในดิน ถ้าดินดีก็ปลูกต้นไม้ได้สวยงาม แต่ว่าถ้าดินไม่ดีปลูกยังไงก็ไม่ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ
แล้วการรักษาสมดุลของร่างกายอะค่ะคุณหมอสำคัญยังไงกับการตั้งครรภ์เหรอคะ
คือที่กล่าวแต่ทีแรกค่ะว่าในร่างกายของคนเราอะค่ะ ที่ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ ทีนี้ถ้าเกิดธาตุทั้งสี่เนี้ยมันเสียสมดุล มันก็จะไปกระทบธาตุอื่นๆให้เสียสมดุลตามไปด้วยค่ะ มันก็เลยจะส่งผลต่อระบบที่บอกว่าธาตุดินคืออะไร ธาตุดินคือระบบโครงสร้างของร่างกาย ตับไตไส้พุงเรานี่แหละ ธาตุน้ำคืออะไร เลือดน้ำเหลืองเสมหะในร่างกาย ธาตุลมคืออะไร ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ลมพัดทั่วกาย หรือแม้กระทั่งลมที่เราเลอ ลมที่เราผายลม ส่วนธาตุไฟก็พวกเกี่ยวกับระบบฮอร์โมนต่างๆ ซึ่งทีนี้ที่จะบอกว่าพอทุกอย่างมันเสียสมดุลหรือมีบางฟังก์ชันเสียสมดุล มันก็จะไปกระทบธาตุอื่น การเสียสมดุลไม่ใช่ว่ามันหายไปเลย แต่อาจจะมากเกินไปก็ได้ มันเกิดการกำเริบ แพทย์แผนไทยคือจะมองว่ากำเริบหย่อนพิการอย่างเงี้ยค่ะ คือมันพอมันกำเริบขึ้น มันก็เลยไปทำให้อีกธาตุหนึ่งมันกำเริบตาม ไฟเยอะนะลมเยอะ น้ำก็เหือดแห้ง อย่างเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว หรือบางคนหนาวง่าย หรือบางคนร้อนขี้ร้อนจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยคือเป็นอาการที่แสดงบ่งบอกว่าธาตุของร่างกายเราไม่สมดุลค่ะ
อืมก็คือสิ่งที่คุณหมอพูดอยู่หมายถึงว่าร่างกายเราประกอบด้วยดินน้ำลมไฟ ถ้าทั้งสี่นี้คือเป็นสมดุลของร่างกาย แต่ว่าถ้าเสียสมดุลไปจะทำให้เกิดอาการอย่างที่คุณหมอว่าใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วอะไรคือพฤติกรรมก่อโรคที่ว่าคะ
ค่ะ ก็ทางการแพทย์แผนไทยค่ะ เขาก็จะเรียกว่ามูลเหตุแห่งการก่อโรค ซึ่งจะมี แปด ประการค่ะ ก็คืออันแรกเลยคือ หนึ่ง ทานอาหารน้อยเกินไป ทานอาหารมากเกินไป อันที่สองคือฝืนอิริยาบถ อันที่สามคืออยู่ในที่เย็นเกินไป อยู่ในที่ร้อนมากๆเกินไป อันที่สี่คือการอดข้าว อดน้ำ อดนอน อันที่ห้าคือการกั้นอุจจาระปัสสาวะ อันที่หกคือการทำงานเกินกำลังค่ะ แล้วก็อันที่เจ็ดคือการมีความโศกเศร้าเสียใจ แล้วก็อันที่แปดคือมีโกรธง่าย โมโหง่าย พวกนี้ค่ะ ก็จะส่งผลต่อระบบการทำงานธาตุทั้งสี่ที่บอก อย่างเช่น ถ้าสมมติเราโกรธมากเกินไปอะค่ะ ก็คือเคยเห็นคนโกรธมาก คือโกรธจนหน้าแดง อันนี้คือธาตุไฟมันกำเริบ แสดงว่ามันก็มันเยอะมากเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนที่ทำงานเกินกำลัง คือทำยังไง คือสมมุติเรามีแรงเท่านี้ แต่โอ้เราต้องแบกของหนักมากเลย ทำงานหนักจนมัดกล้ามเนื้อมันตึงมันแข็ง มันก็เลยส่งผลต่อ คือธาตุดินมันแข็งตึง มันก็เลยส่งผลต่อระบบลมน้ำไฟในร่างกายที่เสียสมดุลตามไปด้วย อย่างเงี้ยค่ะ เป็นต้น
ดูจากที่ว่ามาแล้วพฤติกรรมก่อโรคนี้คือสิ่งที่เราทำกันทุกวันเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วการรักษาสมดุลเนี่ยค่ะ มันทำได้ง่ายไหม
เนี่ยแหละค่ะ ในเมื่อเราเสียสมดุลง่าย รักษาสมดุลก็ง่ายเช่นเดียวกันค่ะ เพียงแค่เราปรับพฤติกรรมของเรา ซึ่งถ้าเรารู้แล้วว่า อ๋อ เรานอนน้อย เราพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ อาจจะต้องปรับให้มีการพักผ่อนหรือให้เพียงพอ หรือเรารู้ว่า เฮ้ย เราทานน้ำน้อยไปนะ มันทำให้ปากแห้ง หรือบางคนทานน้ำน้อยจนเกิดอาการภาวะตะคริวพวกนี้ค่ะ ก็เราปรับพฤติกรรมให้ให้ดื่มน้ำให้เพียงพอต่อร่างกายค่ะ หรือสมมุติว่าบางคนขับถ่ายไม่เป็นปกติอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีการปรับเรื่องอาหารเป็นยาเข้าไปช่วยด้วยพวกนี้ค่ะ ก็จะดีขึ้น
อืมแต่พฤติกรรมที่ว่าปรับง่ายอะค่ะ แต่บางคนอาจจะเกิดจากปัจจัยภายนอก เช่น เราไม่สามารถนอนเป็นเวลาได้จริงๆอะค่ะคุณหมอ พฤติกรรมที่ว่าเนี่ย ถ้าเราปรับไม่ได้จริงๆ เราทำอย่างอื่นได้ไหมคะ
ในทางการแพทย์แผนไทยค่ะ ก็อาจจะมีการเรื่องการการปรับเรื่องอาหารเป็นยา หรืออีกเลเวลหนึ่งก็คือการใช้ยา แต่ตอนนี้หมอก็อยากจะให้ทุกคนน่ะเรื่องปรับเรื่องอาหารเป็นยาก่อน คือหนึ่งการที่เราพอเรานอนไม่พักเพียงพอค่ะ มันจะส่งผลต่อระบบเลือด ให้มันเข้มให้มันข้นขึ้นเลือดมันร้อนขึ้นความดันสูงขึ้นเอาธรรมชาติง่ายๆเลยเราต้องใช้ความเย็นดับเอาอะไรดับล่ะน้ำเปล่าน้ำสิ่งที่ดีที่สุดของของคนเราค่ะคือน้ำน้ำเปรียบเสมือนยาตัวหนึ่งเลยก็คือว่าเราต้องดื่มน้ำเยอะขึ้นเพื่อให้ความร้อนในร่างกายน่ะเย็นลงค่ะก็คือไม่ให้มันฮีทมากเกินไปประมาณนี้ค่ะหรือถ้าสมมุติว่าเราเอ่อสมมุติเราเป็นกลุ่มออฟฟิศซินโดรมนั่งทำงานท่าเดียวนานๆอาจจะเปลี่ยนอิริยาบถเพิ่มขึ้นหน่อยอาจจะแบบในท่านั่งนี่แหละมันก็จะมีการยืดเหยียดมัดกล้ามเนื้อหรือการไปออกไปเดินบ้างอะไรเงี้ยค่ะเพื่อเป็นการให้ร่างกายได้เปลี่ยนอิริยาบถไม่ให้จำเจเกินไปอย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยได้คือเอาง่ายคือถ้าเรารู้ตัวแล้วว่าอ๋อสิ่งที่เราทำมันคือพฤติกรรมก่อโรคฉะนั้นไม่มีใครอยากเป็นโรคค่ะเราก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีต่อร่างกายเราค่ะ
แล้วคุณหมอมีวิธีอื่นอีกไหมคะนอกจากการปรับพฤติกรรมแล้วก็การทานอาหารเป็นยาอย่างที่คุณหมอเคยกล่าวเมื่อกี้ค่ะ
ค่ะก็ในทางการแพทย์แผนไทยค่ะก็จะมีอีกหัตถการเขาเรียกการนวดการนวดนะคะเป็นการคลายความตึงของมัดกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดีเป็นการกระทำที่เอาไงเราไปกระทำกับธาตุดินคือพอเกิดอาการปวดเมื่อยหรือตึงจากของมัดกล้ามเนื้อค่ะเราไม่สุขสบายแล้วทีนี้การนวดเป็นการคลายให้มัดกล้ามเนื้อหายตึงหลอดเลือดขยายตัวได้ดีการไหลเวียนได้ดีแล้วเราก็จะมีการใช้ลูกประคบลูกประคบซึ่งเป็นความร้อนก็จะช่วยให้การคลายมัดกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกันค่ะ
มีหัตถการอื่นๆอีกไหมคะ
ก็ในแพทย์แผนไทยนะคะก็จะมีเรื่องอ่าโอเคการนวดปรับสมดุลการนวดการด้วยการใช้น้ำมันก็คือจะเป็นการใช้น้ำมันเนี่ยข้อดีคือการทำให้กระตุ้นระบบต่อมน้ำเหลืองได้ดีเอ่อแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นพวกการเข้ากระโจมสมุนไพรทับหม้อเกลือ นึ่งท้องยุบเผายาการแช่เท้าการอาบน้ำสมุนไพรซึ่งหัตถการต่างๆเหล่านี้ค่ะถ้าจะสังเกตคือเป็นการใช้ความร้อนทั้งหมดเลยซึ่งการใช้ความร้อนถ้าตามหลักตามหลักวิทยาศาสตร์นะคะคือว่าอะไรก็ตามที่โดนความร้อนมันจะขยายตัวเช่นเดียวกันมัดกล้ามเนื้อและหลอดเลือดถ้าเราโดนความร้อนนะคะในในระดับที่เหมาะสมมันก็จะขยายตัวการไหลเวียนเลือดลมภายในร่างกายมันก็จะปรับได้ดีขึ้นแล้วก็การตึงแข็งของกล้ามเนื้อก็จะหย่อนได้ดีขึ้นค่ะ
อืม คุณหมอคะแล้วอย่างนี้อาหารเป็นยาที่พูดถึงอะค่ะมันมันคืออะไรเหรอคะ
ค่ะก็ให้สรุปง่ายๆเลยว่า ผักพื้นเมืองผลไม้พื้นเมืองของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่อะไรก็ได้ที่ปราศจากสารเคมีที่เขาบอกว่ากินอาหารเป็นยาแล้วจะเอาอะไรวัดว่าอันไหนเป็นยาและช่วยรักษาอะไร ค่ะก็คือว่าอันดับแรกของแพทย์แผนไทยเขาจะเรียกว่ายาเก้ารส ขนาดแรกก็คือฝาดสมานสมานอะไรสมานแผล แผลในที่ไหนในร่างกายหรือนอกร่างกาย อย่างเช่น เปลือกมังคุดหรือพวกเปลือกทับทิมพวกนี้ค่ะ ถ้าเราเอามาต้มสำหรับคนที่ท้องเสียหรือเป็นเป็นโรคกระเพาะเป็นแผลในกระเพาะก็จะช่วยสมานได้ค่ะ อันนี้ต่อมาคือหวานซาบเนื้อ หวานจากอะไรยกตัวอย่างน้ำผึ้ง น้ำผึ้งหรือลดความหวานนะคะ มันก็จะซึมเข้าไปในเซลล์ได้ได้ดีขึ้น อย่างที่บอกคนที่กินเหล้าแต่กินของหวานด้วย หรือกินเหล้าอ่ะแต่ใส่น้ำโค้กหวานๆเข้าไปด้วย กลุ่มนี้จะเมาเร็วเนี่ยค่ะ มันก็คือซึมซาบเข้าไปได้ดีขึ้น เมาเบื่อ เมาเบื่อแก้พิษ ก็ยกตัวอย่างเช่นรางจืดอะค่ะ มันก็จะมีฤทธิ์เมาเบื่อ ก็ช่วยในการล้างพิษ ซึ่งเดี๋ยวนี้คนก็จะทำเกี่ยวกับตำรับรางจืดออกมาช่วยในเรื่องของการแก้พิษต่างๆค่ะ อันต่อมานะคะคือรสขมบำรุงดีและโลหิตค่ะ ก็อย่างพวกเช่นผักที่มีรสขมต่างๆ อย่างเช่นมะระพวกนี้ค่ะ ส่วนต่อมาคือรสเผ็ดร้อนแก้ทางลม ก็จะเป็นพวกพริกไทย ขิง ข่ากระเทียมกะเพรากระชายพวกนี้ค่ะ มันก็จะช่วยในเรื่องของการขับลม ต่อมานะคะก็จะเป็นรสมันแก้ทางเส้นเอ็นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นก็พวกถั่วต่างๆ เมล็ดต่างๆ ก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้เส้นเอ็นมันฟูขึ้นค่ะ ส่วนหอมเย็นบำรุงหัวใจก็พวกใบเตยหอม พวกมะลิพวกนี้ค่ะ เค็มซาบหนังนะคะ ก็คือจะเป็นพวกเกลือเลยค่ะ พวกนี้ ส่วนเปรี้ยวก็จะช่วยเรื่องของการแก้เสมหะ ก็จะเป็นพวกมะนาว มะขาม มะขามเปียก มะขามป้อม พวกนี้ค่ะ ก็จะช่วยเรื่องของการแก้เสมหะได้ค่ะ แล้วแถมอีกตัวหนึ่งค่ะ รสที่สิบคือรสจืดเย็น รสจืดเย็นก็จะช่วยในการดับพิษร้อน ถอนพิษไข้ ก็จะเป็นพวกตำลึง ผักกาด แตงกวา พวกนี้ค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ตัวเย็นลงได้ค่ะ
ค่ะคุณหมออย่างที่คุณหมอได้กล่าวมานะคะพูดถึงเรื่องการปรับอาหารเป็นยาเรื่องยาเก้ารสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันมีอีกคำหนึ่งคำที่ว่าอาหารแสลงคำนี้มันมันคืออะไรเหรอคะ
ค่ะในอาหารแสลงค่ะ ก็คืออย่างที่เราจะบอกว่าอาหารแสลงคือของทอด ของมัน ของคาว ของหมักดอง พวกนี้ค่ะ เป็นอาหารแสลง ทีนี้ถ้าเราจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยที่เราอยากรู้ว่าจะกินอาหารยังไงเป็นยา ก็ง่าย ลดอาหารแสลงลงซะ มันก็จะทำให้ร่างกายไม่เสียสมดุล
ถามเพิ่มเติมได้ไหมคะถ้าพูดถึงของทอดมันคือมันแล้วพูดถึงรสมันเมื่อกี้อะค่ะที่ช่วยบำรุงมันจะใช้น้ำมันแบบไหนได้บ้างคะที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกาย
ที่เขาบอกว่าไขมันดีกับไขมันเลว ไอ้ไขมันเลวอ่ะก็คืออะไร พวกน้ำมันต่างๆที่เราเนี่ยค่ะ น้ำมันที่เรามาทอด หรือแม้กระทั่งตัวหมูสามชั้นที่เราก็ชอบกินกัน แต่ไอ้ตัวไขมันดีอะค่ะ ก็จะได้พวกจากพวกถั่ว พวกถั่วต่างๆค่ะ พวกนี้มันก็จะเป็นไขมันดีที่ช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมร่างกาย หรือทำให้เส้นเอ็นมันฟูขึ้นอย่างที่ได้กล่าวมาไว้แล้วค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวหมอจะอธิบายแล้วก็สรุปให้ฟังนะคะว่าคนเราเนี่ยค่ะประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ แล้วก็สิ่งที่ทำให้เราก่อเกิดโรคก็คือพฤติกรรมก่อโรค แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะปรับสมดุลร่างกายให้สมบูรณ์ ก็คือเราต้องกินอาหารเป็นยา แล้วก็งดของแสลงนั่นเองค่ะ คือจริงๆแล้วข้อมูลที่เราคุยกันมาวันนี้คือมันเยอะมากเลย แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลของแต่ละบุคคลตามหลักการแพทย์แผนไทย ฉะนั้น ในแต่ละบุคคลค่ะก็จะมีปัญหาที่หลากหลาย ฉะนั้นก็ถ้าใครอยากจะเข้ามาปรึกษาหรืออยากจะเข้ามาดูว่าตัวเองอ่ะทำอย่างเงี้ยถูกต้องไหมก็เข้ามาได้ที่ MFC Khon Kaen นะคะ
หวังว่าข้อมูลที่เราคุยกันในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้หญิงที่กำลังเตรียมตัวเป็นคุณแม่นะคะ ที่ Harmony Maternity Care เราพร้อมดูแลคุณผู้หญิงด้วยศาสตร์การแพทย์แผนไทยแบบองค์รวมค่ะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติม หรืออยากปรึกษาเรื่องการเตรียมความพร้อมก่อนตั้งครรภ์สามารถติดต่อทีมแพทย์แผนไทยผู้เชี่ยวชาญของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ